จากเราเอาของไปเก็บไว้ในห้องเสร็จแล้วนะคะ ไปตะลอนหาอะไรกินกัน ไปเลยค่ะ นี่นะคะ ยามเย็นตอนเย็นนะคะ หลังจากที่เราได้ที่พักแล้ว แล้วก็มาตะเวนตรงนี้อีกครั้งนะคะ ตอนนี้ประมาณหกโมงสิบห้านะคะ เฮ้ย ตรงนี้เติมน้ำมันฟรีสามร้อยหมายถึงเข้าพักวันนี้ใช่ไหม
ใช่
เติมน้ำมันฟรีสามร้อยอันนี้คือ ปิ้งกุ้ง กุ้งปิ้ง
โอ้น่ากินเอาไหมอืม
เราค่อยเดินมาเนาะนี่นะคะก็ไปก่อน นี่นะคะ ได้ที่จอดรถแล้วก็เดินเอาดีกว่า อ่าร้านนี้ ไป กุ้ง มุ่งหน้ามาเลยนะคะ ของกิน เดิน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 อ่ากุ้งไม้เท่าไหร่คะ กุ้ง นี่นะคะ กุ้ง เอาสองไม้ค่ะ น่ากินมากเลยนะคะ กุ้งน้ำโขงนะคะอ่านะคะ มาชิมกุ้ง อืมอร่อยนะคะ กุ้งน้ำโขงราดน้ำจิ้ม อร่อย ไม้ละยี่สิบบาท ไม้ใหญ่อยู่นะคะ จากชิมกุ้งมาที่เรียบร้อยนะคะ เดินต่อนะคะ
ตามหาปู
นี่นะคะ
ตามหาปูกัน
ไปตามหาปูกันต่อร้านตะกี้ไม่มีปู อ่า มาที่นี่ต้องมีนะคะ กุ้งเสร็จแล้วต้องปูต่อเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะไม่ค่อยคึกคืนเท่าไหร่นะคะ วันเสาร์คนก็จะค่อนข้างเยอะกว่าวันปกตินะคะ ปันมาผิดวันปันมาวันปกติ อ่านะคะ อ่า เดินมาเห็นปูแล้วค่ะ ปู ค่ะ อืมร้านนี้น่ากิน ปูนา ไม้เท่าไหร่คะ
ปูเห็น
ปูอะไรนะ
ปูหินค่ะ
ไม้เท่าไหร่คะ
อันนี้มันเนี่ยยี่สิบสามไม้ห้าสิบรวมกันได้หมดเลยค่ะ
อ๋อ เอานี้ด้วยเนาะ
อันนี้ต้มมาใหม่ๆเลยค่ะ
อันนี้หอยอะไรนะคะหอย
มีซีฟู้ดให้ เป็นหอยโข่งค่ะ
หอยโข่งนะคะ
ปูเล็กเนาะ
ปูนะคะ นี่ โอเค
ตัวเล็กตัวใหญ่ราคาเดียวกันค่ะ
อ่า นี่นะคะ อุ่นให้ด้วยนะคะ ลองชิมนะคะ
ตัวเล็กเป็นกุ้งน้ำโขงนะคะ
อ๋อ อันนี้เป็นกุ้งน้ำโขง อันนี้เป็น
กุ้งตลาด
กุ้งตลาดนะคะ น่ากินนะคะนี่ รวมได้นะคะ ไม้ละยี่สิบสามไม้ห้าสิบ นี่ โอ้ย หอมเลย กลิ่นหอมลอยมาเลยนะคะ นี่ ปกติถ้าเป็นวันวันเสาร์คนเยอะไหมคะ
เริ่มมีค่ะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์คนเริ่มมีนะคะ
เริ่มมีมาสองสามเสาร์แล้วค่ะ
ค่ะ เริ่มมีมาสองสามเสาร์แล้วนะคะ
แต่ถ้าเหตุการณ์ปกติก็จะเยอะ
มาเที่ยวกันได้นะคะ คือเราป้องกันแล้วเราก็มาเที่ยวได้เนาะ ใช่ค่ะ นะคะ น่ารักทุกคนเลยนะคะ อ่า เสร็จแล้วนี่ใส่น้ำจิ้ม จิ้มซีฟู้ดราดลงมานะคะ น่ากิน น้ำผึ้งมะนาวนะคะ
แกชอบงมด้วย งม
เราเห็นงานประดิษฐ์
เอาจนติด
คั้นสดๆทุกวันนะคะ
ไม่ติดไม่เลิกเออแกชอบงม
งมอยู่หั่นแหละมึงอ่ะ บ่เอิญมากินข้าวกับบ่มา
งม
ซื้ออย่ามาเอามาให้มันซ่อมเปลืองข้าว
อ่า อืม
มาอยู่นำเฮาแล้วพี่น้องกันเฮาก็ต้องเลี้ยง
อ่าน้ำผึ้งมะนาวเราก็ได้แล้วเรามาชิม ปูน้ำโขงปูหิน
เป็นไงดี เป็นไงคะ
รสชาติมันมันอะไรนะ คือมันอร่อยอ่ะอร่อยแต่ว่าเรา เอาบรรยายไม่ถูกอ่ะ กรอบหอมปูนะปูปกติมันก็หอมแล้วใช่ไหมคะกรอบหอมแล้วราดน้ำจิ้มซีฟู้ด โอเคผ่าน เดี๋ยวปันขอนั่งนะคะถอดรองเท้าอ่านี่ นั่งกินนะคะพร้อมนี่นะคะขอเจ้าถิ่นเขาแล้วนะคะว่าอ่าปันขอกินก่อนได้ไหมนางก็ลืมตามาประมาณว่าอ่ารีบกินรีบไปนะปานกำลังนอนอยู่นะคะ ปูไปแล้วนะคะกุ้งไปแล้วนี่หอยโข่ง อันนี้คือหอยหอยโข่งคือแบบหอม ที่มันดึงไม่ได้เยอะคือมันติดเหล็กนะคะ หนึบหนึบ กรอบนะคะ หอมนะคะเพราะมันย่างแล้วก็ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ
มีหลังแล้วก็มี
คือบอกเลยว่าอร่อย เมื่อกี้อ่ะร้านที่มันซื้อน้ำผึ้งมะนาวนะคะเดินมาเห็นมันนั่งแบบนี้นะคะก็บอกว่าขึ้นไปนั่งบนรถเขาได้นะคะเพราะว่ารถเขาเองมันก็เลยขอบคุณเขาไปนะคะนั่งแบบนี้มันก็ได้ feel อีกแบบนึงนะคะคือแบบ ถอดอีแตะนั่งลองนั่งนะคะแล้วพร้อมแบบ โอเคเลยนะคะเชียงคานนะคะคือมาเชียงคานต้องมากินกุ้งนะคะแล้วก็ปู แล้วก็อันนี้คือน่าจะเป็นหอยโข่งนะคะหอยโข่งย่างกุ้งแม่น้ำโขงแล้วก็ ปูค่ะอร่อยนะคะแบบ คือแบบมันเป็นแบบอธิบายยังไงล่ะคือเขาย่างการที่เราเอาอะไรมาย่างกินมันก็จะหอมชวนให้หิวอยู่แล้วแล้วก็ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดสดใหม่มาเชียงคานห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะใหญ่ร้านจะ มีประมาณนี้ขายอันนี้เมี่ยงคำใช่ไหมคะนี่นะคะเท่าไหร่คะ
ชุดละยี่สิบบาท
หนูลองชุดหนึ่งค่ะนี่นะคะ นี่กุ้งย่างหมึกย่างร้านนี้เลยนะคะมีหลากหลายมากทั้งปลาหมึกทั้งกุ้งทั้งปู
ใช่ครับ
ยี่สิบบาท
นี่นะคะแล้วก็นี่นะคะเมี่ยงคำยี่สิบบาทได้เยอะมากนะคะ อืม ได้มาอีกแล้วนะคะนี่คืออ่า เขาเรียกว่าอะไรเมี่ยงคำลองชิม มือหนึ่งถือกล้องนะคะขอโทษนะคะบัง มือหนึ่งถือของกินนะคะถ่ายคลิปไปด้วยก็จะ อืมอร่อย เริ่มมืดแล้วนะคะ กินไปด้วย ถ่ายคลิปไปด้วย คนก็มีบ้างประปรายนะคะของก็ขายบ้าง บางร้านก็ปิด บางที่พักก็ปิดนะคะบางร้านก็ปิดแล้วก็ อืม อร่อย ประมาณนี้นะคะ ดึกมาแล้ว เริ่มมืดแล้ว ร้านนี้น่าจะไม่เปิด ค่ำแล้ว เริ่มค่ำแล้วนะคะ ร้านรวงบางร้านก็ปิดนะคะ ไม่เปิดแล้วก็ ที่พักก็มีปิดบ้างนะคะ นี่นะคะ ออกจากถนนคนเดินมาแล้วนะคะ ปานก็จะพามานี่เลยนะคะ มาชมบรรยากาศริมโขงนะคะ นี่นะคะ อ่า ยามค่ำกลางคืนตอนนี้เวลาประมาณ นี่นะคะ เวลาประมาณจะทุ่มนึงแล้วนะคะ นี่ฝั่งนู้นเพื่อนบ้านนะคะ อ่า บรรยากาศดีมากเลยนะคะ แล้วก็ธรรมชาติสุดๆ จากเราเดินนะคะ ถนนคนเดินแล้วก็เนี่ยเดินเล่นริมโขงนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มหนึ่งพอดีนะคะปานก็เลยจะนี่นะคะ กลับที่พักนะคะ วันนี้ก็เหนื่อยมาทั้งวันเตรียมกลับที่พักพักผ่อนนะคะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ช่องปานด้วยนะคะ กินเที่ยวไทย by ปานตะวันนะคะ อ่า ช่องน้องใหม่นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ